จะมาอ่านว่าเพื่อนๆเขียนถึงผมว่ายังไงบ้างนะครับ โอเค คนแรก ยินดีกับทุกอย่างนะครับ เห็นมาตั้งแต่ต้น นายเก่งขึ้นเรื่อยๆ เอาใจช่วยให้ทำสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะ ชอบครับ และคนรอบข้าง จะต้องภูมิใจแน่ๆ อ๋อ ครับ คนนี้เขาไม่ได้เขียนชื่อมา แต่เรารู้ว่าใคร ต้องเป็นพี่เชนนะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกนะครับ ขอบคุณมากๆนะที่เห็นว่าเราเก่งขึ้นเนาะ เพราะพี่ก็เก่งเหมือนกันนะ เชนนะ ต่อไปเนาะ ขอให้น้องประสบความสำเร็จ ทำตามความฝันที่น้องหวัง ขอให้หนทางข้างหน้าใจดีกับน้อง เชื่อว่าน้องทำได้ และทุกคนจะได้เห็น อันนี้มีเขียนชื่อมาด้วย คือพี่เจมส์ ขอบคุณพี่เจมส์นะครับ ผมก็รับพลังมาจากพี่เจมส์เหมือนกันนะฮะ ขอบคุณครับ ต่อไป พี่อตอเก่งมาก มีทึ่งในพัฒนาการก้าวกระโดดของพี่สุดๆ มันเห็นชัดมากว่าพี่เก่งขึ้นในทุกๆด้าน และมี่ก็เชื่อว่าผู้ชมแฟนคลับทุกคนจะได้รับรู้ถึงความตั้งใจของพี่เช่นกัน เห็นพี่ร้องเพลงแล้วน้ำตาคลอรู้สึกภูมิใจแทนทุกๆคนจริงๆ เอาใจช่วยเสมอนะคะ ขอให้ไปถึงฝันเร็ววันสู้จากน้องมี่ น้องมี่น่ารักมาก น้องมี่เป็นคนที่เซนซิทีฟนะครับ จริงๆ ใครร้องเพลงไปน้องก็จะร้องไห้อยู่แล้ว แต่ขอบคุณมากๆนะน้องมี่ พี่ก็อยากเห็นน้องมี่มีความสุขเหมือนกันจ้ะ ต่อไป ขอให้พี่อาทิตย์มีแฟนคลับพันล้านคนทะลุไปนอกโลก เพราะพี่เป็นพระอาทิตย์ค่ะ ถ้าเมื่อกี้มีไปแล้ว ตอนที่มีอีกคนที่ลงท้ายด้วยค่ะ ก็ต้องเป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน แต่ไม่ได้เขียนชื่อมาก็คือน้องสาลี่นะ น้องสาลี่ก็ขอบคุณน้องสาลี่นะ ที่คอยแบบว่า cheer up ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะ ต่อไปต้องซื้ออ่านยากมากอะ่ะ พี่อตอเนี่ยขึ้นมาหน้ามันลอยขึ้นมาเลย ชินจัง พี่อตอเป็นคนที่เก่งมากนะ <laughs> เป็นคนที่เก่งมากนะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตั้งใจรับอะไรใหม่ๆเข้าไปเพิ่มนะ ขอให้ตั้งใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนออกจากบ้านต้องไปปะกันอีกทีนะ นี่นะฮะชินจังแน่นอน ขนาดเขียนก็ยังเขียนแบบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะ คือขอบใจมาก ไอชินจัง ขอให้ชินจังเนี่ย โตขึ้นในเรื่องของแบบว่า ต่อไปมันจะได้ทำงานจริงๆแล้วก็อยากให้มันแบบ อยู่กับทุกคนได้และเป็นคนที่แบบ มีแต่คนเอ็นดูไปเรื่อยๆนะ ต่อไปนะ พี่อาร์ตเป็นคนหนึ่งที่หน้าตาโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้ว่ะ พี่คือคนที่ใจรักน้องรักเพื่อนผมรู้สึกได้ พี่เท่มาก ทั้งใจและตัว ขอบคุณที่เป็นพี่ที่น่ารักของปอนนะครับนี่ ฮักมากรักมาก อยากกอดอยากจุ๊บทุกวัน <laughs> ขอบใจนะปังปอนวันหลังก็บอกพี่ได้นะขอกอดหน่อยขอจุ๊บหน่อยโอเคเดี๋ยวยอมให้อย่าแต่ว่าอย่ามาทีเผลอแล้วกัน ขอบคุณนะปังปอนขอให้ปังปอนแบบว่าสนุกสนุกกับทุกๆอย่างเหมือนกันเพราะว่า เวลามันไม่เครียดเวลามันสนุกอ่ะมันเป็นคนที่แบบน่ารักมากอ่ะปังปอน ต่อไปอันสุดท้ายแล้ว ก็เหลือคนเดียวแล้วเนาะคือพี่แซม ขอให้ติ๊ดเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตได้ประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินอย่างที่ติ๊ดได้ฝันไว้ นอนและพักผ่อนเยอะๆอันนี้น่าจะแบบ เพราะเห็นว่าเรา นอนทีหลังตื่นก่อนทุกวันมั้ง ขอบคุณพี่แซมว่า พี่แซมเป็นคนที่เจ๋งมากจริงๆผมแบบ พูดเสมอกับพี่แซมเสมอว่าพี่แม่งโคตรเจ๋งเลยเพราะว่าแบบ เราเห็นแบบพี่แซมแบบตั้งใจมากๆอะทำการบ้านกับเพลงที่ได้มาอะไรเงี้ย ทุกคนเป็นพลังให้ผมเหมือนกันนะทุกคนขอบคุณมากๆนะ ขอบคุณจริงๆครับ แค่นี้เลย ดีใจมากๆนะที่ได้มาเจอกับทุกคน ดีใจจริงๆนะ
ถ้าได้เขียนถึงตัวเองจะเขียนว่าอะไร
ถ้าได้เขียนถึงตัวเองเหรอ ก็คงจะบอกว่า มึงเก่งแล้วนะ ทำต่อไป การที่เป็นเราอ่ะมันดีที่สุดละ สำหรับตัวเราเพราะว่า ถ้ายังแบบรู้สึกไม่โอเคกับตัวเองก็คงแบบเดินต่อไปไม่ได้ เพราะงั้นคือแบบ going going keep going and tomorrow see you อย่างนี้